สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาลุยขี้ตมพี่น้อง <laughs> ฝนตกเบิดขึ้นเมื่อคืนพี่น้องเนาะบ้านพี่น้องตกบ่เนาะ <laughs> ตกพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามยโสธรตลาดนัดบ้านเชียงหวางตกเบิดขึ้นแล้วพี่น้องเนาะเละตุ่มเปะแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าราคางัวสิเป็นจังไดสิแลนบ่มาค่อยชมกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมออกสำรวจเนาะพี่น้องเนาะเอาทุกสายกันแล้วกันเนาะพี่น้องสายเหนือสายขุนสายเลี่ยงสายสวยงาม นะพี่น้องเนาะสิพาพี่พาน้องออกเลาะชมเนาะ คลิป อ่ะมาเปิดคลิปกับแม่สาวงามงามพี่น้องเบิงเลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องยาวอาดลาดต้นโตท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกเลยสาวพร้อมผสมเนาะสาวพร้อมผสมสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเบิงน้ำไตกระชับดีดีพี่น้องน้ำไตงามน้ำตามไตสวยพร้อมผสมพี่น้องราคา สองหมื่นเจ็ดพัน เนาะเปิดไว้เด้อพี่น้องเป็นราคาเปิดเบิ่งแข้งขาหน้าตาต้นโตเอาเป็นงัวแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดพี่น้องเนาะ สองหมื่นเจ็ดพัน เพิ่นมาจากไสคือ
เสรภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาอุ้ยเบิ่งหน้าตาเมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะ
ตรงนี้
เทิงฝนเทิงลมเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยทางร้อยเอ็ดเฮาอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
สองแปดห้าเก้า
สองแปดห้าเก้าพี่น้องแม่สาวใหญ่ๆงามๆเอาไปเขาขอเขาฟาร์มพี่น้องพูดอะสุดยอดสุดยอดอ่ะเบิ่งเอาพี่น้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวย่ำนี่ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับผมมันมาครับผม
มีงัวตัวผู้สีขาว เป็นรับปีกกินแน่จังหน่อยนะครับบ่หลายราคากะสองหมื่นสองพันบาท
โอ้ยพี่น้อง มาเบิ่งงัวงามทางพี่น้องเนาะ
หาดเข้าด้วยพี่น้องเด้อ
สาย สวยงามโอ้เพิ่นได้ขายแล้วตัวนี้เพิ่นได้ขายไปแล้ว
อยู่แถวๆขอกหนึ่งนะครับหากท่านไหนพบเห็น
อ๋อ ขายไปเท่าไหร่เนาะนี่ครับ
รวมกำลังจะไปถ่ายเจ้าของเงินนะครับราคาหากจำไม่ได้
เท่าไหร่เหรอ สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนี้
แจ้งทั้งกองด้วยการหรือว่า
มาเบิ่งหัวโลนโลนธรรมชาติพี่น้องพี่อ๋อเขาแต่งเขาแต่งพี่น้อง
ผู้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ขออนุญาตครับผม
เจ้าของคนจะมีรางวัลให้ท่านอยู่สำหรับผู้จับ
เบอร์จังไดครับแม่ใหญ่นี่
สี่หมื่นครับ
ได้สำหรับผู้ที่เป้า
สี่หมื่นเนาะแม่นี่สี่หมื่นพี่น้องเนาะเพิ่นท้องบ่เหรอ
สองเจ็ดเดือนครับ
อ๋อท้องได้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะอันนี้เขาแต่งให้เรียบร้อยเป็นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าแม่บักใหญ่สีเข็มสีจัดพี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดีโบดเต็มพิกัดเลยพี่น้องเจ็ดเดือนแล้วใส่พอได้ไหมคือ
ได้นิวสติงครับ
อีหยังอ่ะ
นิวสติง
โอ้ใส่นิ้วสติงไว้พี่น้องเจ้านิ้วสติงแม่บักใหญ่พี่น้องสายพัฒนาเพิ่นสี่หมื่นบาทเอานี่เอาไปกินน้องได้เลยพี่น้องนมไข่ล่ะพุ่นน่ะนี่นมไข่แล้วพี่น้องเนาะพร้อมพร้อมแล้วพี่น้องเนาะแม่แม่นวลล่ะ
แม่นวลสามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันแม่นวลนี่วัฒนทองเนาะ
สองสามเดือน
โอ้นี่ทองสามเดือนแล้วใส่ใส่ไผ่ไหว
ผมโต
อ๋อค้อมโตโอ้เบิ่งโค้งสร้างเพิ่นพี่น้องแม่นวลอาจจะได้ลูกประมาณสองแล้วเนาะ นี่แม่นวลนี่อาจจะได้ลูกสองแล้วพี่น้องพี่น้องต้นโตเพิ่นสามหมื่นสามพันสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้สองตัวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามหก
สามสามหก
เจ็ดสองสองสี่
เจ็ดสองสองสี่พี่น้องผู้ใดสนใจเอางัวไปเขาคอเขาฟาร์ม แม่นี่สุดยอดเลยพี่น้องเนาะแม่นี่ท้องแล้วสามเดือนแม่นั่นเจ็ดเดือนพร้อมพร้อมอ่า เลี้ยงน้องเอาเพื่อพร้อมกินน้องเลยเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันหมานครับผม เอาเบิ่งแม่นี่พี่น้องเนาะ แม่สาวของผู้ใดเนาะท่านนี่โอ้รถกลับมารถกลับมารถกลับมาอ้าวไปรถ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  ห้อยแจ็คได้สายเหนือมา เฮ้ยแม่สาวตัวนี้อุ้ยสมาโตตันเลยพี่น้องแม่สาวของห้อยแจ็คเปิดจังไหนแม่สาวหน่อย
หมื่นหกพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแม่สาวหน่อยงามๆตันๆพี่น้องอุ้ยของห้อยปลาต้นโตมาดีเถอะเนาะ ต้นโตดีหน้าหนาหยดยนนี่เขาเอิ้นหน้าหนาหยดยนพี่น้องแบ่งแข้งขาโบดแต่มีกัดแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเนาะเขาบ่ได้แต่งแต่ว่าสวยเลยพี่น้องเบื้องหลังเพิ่นพี่น้อง สิบหกเนาะ สิบหก
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเด้อตัวนั้นผู้บ่หรือแม่ ฮะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้สายเหนือเท่าไหร่ซาโลเล
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองซาโลเลเพิ่นพี่น้องย่าวอาลาดซาโลเลคือสายเหนือเด้อพี่น้องเนาะตัวนี้สิบหกห้าร้อยตัวนั้นสองสองเด้อพี่น้องของหอยแจกเพิ่น อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยแจก ศูนย์เก้า
สาม
สาม
สามแปดสาม
สามแปดสาม
สองเก้าศูนย์หก
เท่าไหร่ก่อน
สองเก้าศูนย์หก
สองเก้าศูนย์หกพี่น้องสองตัวแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์อนาคตพี่น้อง หนึ่งหมื่นหกพัน ห้าร้อยนี่โอ้สวยสวยของเพิ่นพี่น้องตัวนั้นสายเหนือละพี่น้องสองสองซาโลเลเพิ่นสายเหนือมันหมานเด้อหอยแจกเด้อมันหมานขอบคุณหลายๆอันนี้ซาโลเลเพิ่นพี่น้องนี่ซาโลเลเพิ่น ต้นโตยาว ซาโลเลเพิ่นพี่น้องเอาไปเข้าคอกเข้าขุนเอาเข้าขุน อ่าสร้างเนื้อสร้างหนังต่อนอกต่อเติมเอากำไรของหอยแจกบ้านคาเดใหญ่เพิ่นพี่น้องสองตัวสองสาย อ่ะ ขออนุญาตครับผม โอ้เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เปิดจังไหนแม่สาวนี่ เท่าไหร่ก่อน หนึ่งสี่หนึ่งหมื่นสี่พันแม่สาวสวยอยู่เด้อพี่น้องอ่ะนี่แม่สาวสวยของเพิ่นอยู่หนึ่งหมื่นสี่พันเด้สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้เด้อพี่น้องโดยประมาณถ่ายเพิ่นต้นโตก็ดีสีสันดีตัวนวลล่ะ สามหนึ่งหมื่นสามพันตัวนั้นแม่แม่นวลนั่นหนึ่งหมื่นสามพันสองแม่สาวสองสีสิบสี่สิบสาม ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม เบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม ห้าศูนย์สาม สี่หนึ่งเก้าแปดพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเขาคอเขาฟาร์มแม่สาวนี่ตอบโจทย์ได้เลยงามสิบสี่ซื่อๆเปิดเปิดไว้พี่น้องอันนั้นสิบสามเด้อพี่น้องเด้อสองแม่สาวหน่อยอ่ะท้ายถ้าไม่เบิ่งพี่น้องบ่ละเอียดปานใดดอกพี่น้องเนาะกะเบิ่งเอาเนาะพี่น้องตัวนี้ดีอยู่งามอยู่พี่น้องสวยอยู่ตัวนั้น กะสีนวลๆราคามันพอเลี้ยงพี่น้องเนาะสองตัวราคาพอเลี้ยงทั้งสองตัวมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ หอยลักได้แม่ลูกมา
แม่ลูกขายลูกไปแล้ว
สวัสดีครับหุ้ยขายไปเท่าไหร่
ขายไปหมื่นหนึ่ง
อุ้ยผู้น้อยนี่ ผู้น้อยหมื่นหนึ่งพี่น้องเพิ่นขายไปแล้วหอยลักเหลือแม่เท่าไหร่บาทนี่
เหลือแม่นสองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อยสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเด้อพี่น้องแม่พ่อตาลูกแรกเนาะ ลูกแรกอยู่สดๆอยู่แม่เพิ่นพี่น้องโค้งสร้างดีดีแม่โค้งสร้างใหญ่เด้อพี่น้องท้ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกพุทธเป็นงัวโค้งสร้างพี่น้องพุทธลูกยังกินนมอยู่เอาลูกออกแล้วต่อไปก็เป็นสัตว์เนาะ เบื้องการให้ลูกเพิ่นพี่น้องเบื้องการจ่ายลูกเพิ่นนี่ลูกผู้ต่อไปลูกแม่อันนี้สลับกันงัวพี่น้องเป็นประมาณนี้นี่ลูกชายเพิ่นขายไปหมื่นหนึ่งบ่ธรรมดา ลูกชายงาม การให้ลูกสุดยอดเหลืออยู่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนาะหอยลักเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยลัก
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
ห้าเก้าศูนย์แปด
ห้าเก้าศูนย์แปดหอยลักน้องอีฝ่าเพิ่นได้แม่พันแม่คอกแม่ค่ายเอาไปพัฒนาต่อยอด เอาไปผสมต่อเลยเพราะว่าเพิ่นเอาลูกออกแล้วพี่น้องเอาไปเป็นนอเป็นแนวได้เลยแม่บักใหญ่โค้งสร้างดีดีให้ลูกดีใจลูกดี สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ต่อรองเอาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆหอยรักมันๆครับผม มือนี้มาสวย <laughs> ฝนตกแห้งบ่ทางบ้านเฮา โอ้บ่จับอึ่งได้เลยทีโอ้ พี่น้องเบิ่งงัวหลายพี่น้องเนาะ คนก็หลายงัวก็หลายรถก็หลายพี่น้องเนาะขออนุญาต ย่างยากอยู่พี่น้องเนาะย่างยากอยู่ พอซักมันแล้วบ่
โอ้ขายหมดถึง
โอ้บ่
งัวไทยยังนี่
ใส่งัวหยัง
พูดงัวไทยเก่ง
ใส่
พูด
อ๋องัวไทยนี่
เออขายไม่ได้หรอกเดี๋ยวไทย
อัน อันแม่ลูกเนี่ยบ่
เออนั่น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 
เออเห็นอยู่เปิดเปิดเท่าไรแม่ลูกนั่น
นั่นส้นกันอยู่ หมื่นสอง
สิบสองเอาสิท้าสิสิไปทายทำให้พ่อซักสิบสองเนี่ยแม่ลูกไทยขี่แกนเฮาเขาเอิ้นว่าไทยกี่พี่น้องนี่สองตัวสิบสองพี่น้องสองตัวหนึ่งหมื่นสองพันสองตัวนี่พี่น้องนี่แม่ลูกเบิ่งลูกเพิ่นเป็นลูกผู้ลูกผู้พี่น้อง แม่ลูกลูกผู้แม่นวลลูกแดงกำลังกินนมอยู่พี่น้องงัวไทยกี่ผู้ใดอยากเอาไปกินหญ้า เอาไปปล่อยเอาไปแพร่ไปพื้น อ่ะแม่อาจจะท้องไหนพี่น้องลูกซ้ำนี่พี่น้องเนาะอันนี้คืองัวไทยกี่เฮางัวบ้านเฮางัวไทยบ้านเฮาหอยซักเพิ่นเอามา อ่า แบ่งแบ่งปันพี่น้องเนาะวัวไทยกี้หนึ่งหมื่นสองพันสองตัวพี่น้องกะเฉลี่ยตัวละหกพี่น้องเนาะนี่แม่บักใหญ่ลูกไส้กำลัง กินนมแดงๆนี่พี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดเอาไป สร้างเนื้อสร้างหนังต่อยอดเพราะว่างัวแนวนี้กินยาดีพี่น้องกินยาดีงัวไทยกี่บ้านเฮา ปล่อยแล้วออกลูกจะหูว่าท้องเพิ่นว่าพี่น้องนี่กำลังกินนมอยู่น้อยๆนี่พี่น้องอ่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเดี๋ยวไปขออนุญาตพ่อซักทางคุณเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะทางนี้เพิ่นได้ขายไปเลยพี่น้องนี่ทางนี้เพิ่นไปขายไปแล้ว อ่าสองตัว ตัวน้อยเหลืออยู่บ่ตัวน้อย ขายเบิดแล้วตัวน้อยเท่าไหร่ โอ้บ่ <laughs> เพิ่นขายเบิดไปแล้วพี่น้องทางนี้เพิ่นขายไปเบิดแล้วโอ้งัวงามเพิ่นขายไปแล้วนะพี่น้อง อ่ะ สิบสองเดี๋ยวไปขออนุญาตพ่อศักดิ์พี่น้องขออนุญาตด้วยครับ มาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อศักดิ์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสองศูนย์หนึ่งพ่อศักดิ์น้องต่อสองตัวหนึ่งหมื่นสองนะพี่น้องเด้อหนึ่งหมื่นสองเปิดเปิดไว้ซื้อๆให้ต่อรองเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
อ่าได้กันได้กัน
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้งัวไทยกี่เฮาบ้านเฮา โอ้ยมื้อนี้เทิงเละเทิง
งัวหลายเด้งัวหลายเด้
งัวก็หลายคนก็หลาย
บ่ได้อึ้งบ่
บ่ครับบ่หัวตามาจากเที่ยวชลบุรี ฟ้าวมาเลยบาดนี้ โอ้ยนี่งัวงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นผูกไว้สองตัวของผู้ใดน้อนี่ งัวงามเพิ่นเพิ่นผูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเพิ่นผูกไว้ไปตา ทายทำอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องตาเสียดายอ่ะ งัวหลายพี่น้องทางพี่งัวก็หลายหลายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกชม มันเละย่างยากนำน่ะพี่น้องเนาะ รถก็หลายงัวก็หลายคนก็หลายเพิ่นว่าพูดอะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกเลาะชม อ่ะโอ้คู่นี้เนาะ ขออนุญาตลูก แม่สาวทั้งสองบ่ แม่สาวทั้งสองเนาะเป็นงัวบ้านเฮาพี่น้องตัวนี้เขาแต่งได้นี่เนาะตัวนี้เขาแต่งเป็นสายพัฒนาตัวนี้เขาบ่ได้แต่งพี่น้องต้นโตตัวนั้นสูงกว่านิดนึงแต่ว่าตัวนี้โตดีพี่น้องโตดีเปิดจังไดลูก
ตัวเปิดคู่กันครับสองหมื่นสองหมื่นสองครับ
อ่าเปิด สองหมื่นสองเปิดเป็นคู่พี่น้องสองหมื่นสองพันคู่นี่พี่น้องเนาะสองตัวคู่นี่สองหมื่นสองพันก็ถือตัวละหมื่นนิดๆอ่ะพี่น้องเนาะหมื่นนิดๆสองตัวได้พี่น้อง อ่าแต่ว่าเพิ่นขายเป็นคู่เอาไปน้ำกันซะเพิ่นว่า อ่าต่างสี ต่าง สวยตัวนี้แต่งเขาให้ตัวนี้บ่ได้แต่งเขาแล้วตามักเพิ่นว่าอ่ะหนึ่งอ่ะสองหมื่นสองพันสองตัวพี่น้องเนาะเฮาได้มาอยู่บ่เฮา
ได้มาสุดนี่ครับ
โอ้ชุดนี้
แม่นครับ
โอ้โอ้ยของเพิ่นตัวนี้กำลังว่าสิถ่ายทำเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า
ห้าแปดสี่สาม
ห้าแปดสี่สามมาจากไสลูก
เสรภูมิ
เสรภูมิเฮาเนาะเสรภูมิเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ สองหมื่นสองพัน ตัวนี้เนาะขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม อ่ะหัวแม่ลูกกันแน่นอนน่ะเนาะ แม่นบ่
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกเปิดจังได๋ฮึ
แม่ลูกเปิดไปสามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าแม่ลูกไปเบิ่งไปเบิ่งไกลๆพี่น้องเนาะนี่ลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นลูกตัวเมียงามๆต้นโตที่ดีสีสันดีนั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่ประมาณลูกลูกแรกบ่ลูกแรกเลยเด้พี่น้อง
แรกครับ อ่า ตอนนี้ผสมได้เดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อพี่น้องใส่ไว้แล้วเดือนกว่าแล้วพี่น้องเนาะ
จงอางไฟครับ
ใส่เจ้าจงอางไฟไว้พี่น้องอัตว่าลูกสาวงามๆพี่น้องลูกสาวขาวสาวนี่แต่งเขาให้เรียบร้อยพี่น้องเมืองต้นโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะสามสิบสาม
สามสามหมื่นห้าพันครับ
โอ้สามหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นห้าพันสองตัวเด้อพี่น้องแม่ลูก
สองได้สามเลยครับ
ลูกแม่ สองได้สามเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าเอ้า
ไปรุ่นเอาครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง
อ่าศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ชาวชาวรัตฟาร์มบ่
ชวันรักฟาร์มครับ
ชวันรักฟาร์มพี่น้องจากเสรภูมิเฮาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้โอ้ยตัวนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้หมื่นเก้าครับ
สิบเก้าโอ้บักผู้น้อยอนาคตพ่อพันธุ์สายใดคือ
อ่า เป็นลูก อ่า เจ้าทองแดงครับ
เจ้าทองแดงป้าเจ้าทองแดงกำลังฮิตสุดมือพี่น้องเนาะเบิ่งเครื่องเพิ่นปลายเครื่องดำปลายไข่ดำเพิ่งแปดเดือนพี่น้องเนาะอนาคตพ่อพันธุ์สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งโครงสร้างลูกไส้เพิ่นเจ้าทองแดงเด้พี่น้องหน้าตาตนโตเนื้อหนังไทยสุดยอดเลยไทยเพิ่นพี่น้องเนาะแข้งขาดีเบิดพี่น้องสิบเก้า สามสิบห้า สองตัว สองตัวสามหัวใจทางพุ่นตัวนี้ตัวเดียวสิบเก้าจากชวันรัตฟาร์มเนาะเสรภูมิเฮาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้ทบทวนเบอร์โทร
อ่าศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคันบ่จะได้ชุดนี้อยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นหลายพี่น้องเนาะโทรมาเบอร์นี้อยากไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นยินดีต้อนรับตลอดเวลาเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับผมหัวชุดนี้บ่ธรรมดาพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด ขออนุญาต ย่างมาครับพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัว ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร หัวหนานาพิเศษเพิ่นพี่น้องนาเขาเอิ้นว่านา ใบโพธิ์รูปใบโพธิ์เพิ่นผูกไว้เลยพี่น้องเนาะหรืออาจจะมานํกัน อ่ะนี่นาใบโพธิ์เพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวย่างต่อไปอีกทางหนึงพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อหลายหลายพี่น้องเนาะคนมาซื้อมาหลายอาขายหลาย อ่าราคางัวที่เผาที่ผมเปิดมากะดูกับประมาณนึงเนาะพี่น้องเนาะประมาณนึงก็ดูเป็น บ่ถึงครับว่าขยับหลายเนาะพี่น้องเนาะก็พอไปพอมาพอซื้อเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าแม่ตัวนี้พี่น้องเนาะเหี่ยวล่ะ ขายแล้วบ่ลูกนี่ขายไปจักบาทลูก มือหนึ่งโอ้แม่สาวเพิ่นขายไปแล้วมือหนึ่งแม่สาวหน่อยพี่น้องตัวนี้มือหนึ่งราคาเพิ่นขายไปแล้วขายไปเวียดบ่ ไปเวียดเนาะอาจจะไปเวียดตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นครับพ่อ
ไปเวียดแล้วพี่น้องนี่ตัวนี้อ่ะ ย่างต่อพี่น้อง
ขาดหลายครับ
ฮะ
แต่ว่าน่ะขายผมมาจ่ายให้เพิ่นซื่อๆ
<laughs> บ่ขาดทุนบ่
ขาดครับ
ห่วยโอ้ยขาดว่าซั่นเพิ่นว่ามันก็เป็นตาซื้ออยู่ในคันว่าหมื่นหนึ่งนี่งัวตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเนาะ
เพิ่นเพิ่นซื้อมาหมื่นห้าร้อย
อ๋อ เพิ่นซื้อมาหมื่นห้าร้อยขายไปหมื่นหนึ่งโอ้ <laughs> เอาเพิ่นสิไปเอาตัวหน้าเพิ่นสิไปเอาตัวหน้า
ใจฮ้อน ใจฮ้อนหลาย
<laughs> เออใจฮ้อนหลายว่าซั่นเพิ่นว่างัวหมื่นหนึ่งราคาส่ำประมาณนี้อ่ะ มาเห็นอยู่ทางหนึ่งพี่น้องเนาะเห็นทางวิ่งเดี๋ยวผมสิพาไปพาย่างพาเลาะพี่น้องเนาะงัวมีทุกสายห้อยลบ มาทางห้อยลบเบิ่งพี่น้องเนาะห้อยมากห้อยลบทางพี่เพิ่นได้งัวแนวได้มามื้อนี้พี่น้องเนาะไปชมบรรยากาศการซื้อการขายนำ ปาด มันคือเกือกขี้ตมกันแท้ <laughs> สองตัวฮะ
รักที่ว่าจะได้ มาจืด
โอ้ยแม่สาวทั้งสองซาโลเล่ทั้งสองแม่สาวทั้งสองพี่น้อง ปาโธ่อีหล่ามันคือเกือกขี้ตมปานควายในบ้านนี่เปิดจังได
เปิดไฟสามหมื่นหกคูณ
สองตัวสามหมื่นหกคู่นี่แม่สาวซาโลเล่ทั้งสองนี่พี่น้องสามสิบหกนั่นตัวนั้นเบิ่งเบิ่งไอ้คักนี่พี่น้องงัวเด้พี่น้อง ว่ามันควายได้งัวคักๆที่มาเกือกขี้ตมอยู่นี่ เจ้าของเพิ่นไปสร้างควายตะเก่าว่าเถอะพันมางัวมันก็เลยมาเกือกขี้ตม <laughs> สามสิบหกสองตัวแม่สาว ซาโลเล่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์พี่น้องนั่นตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ยาวเนาะยาวดีพี่น้องเนาะยาวอาลาดสายเนื้อนี่พี่น้องนี่คือสายเนื้อโดยตรงพี่น้องสายเนื้อโดยตรงซาโลเล่เอาไปสมบีมาเตอร์นี่สุดยอดเลยพี่น้อง แม่พันธุ์เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
แปดห้าเจ็ดแปด
แปดห้าเจ็ดแปดเพิ่นมาจากศรีสะเกษเอางัวซาโลเล่มาฝากพี่ต่อน้องสามสิบหกต่อรองเอาทั้งสองตัวพี่น้องเนาะ
ต่อร่อง
ต่อรองได้เอาถือตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องสองตัวตัวละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้องโอ้ยฝนตกซีเกียรติเฮาฝนตกบ่
บ่ฮู้เลย
โอ้มาตะวันนี่โอ้มาตะวันนอนเป็นจังไดนอน <laughs> นอนรถใครอยู่ดอกนอนรถ <laughs> โอ้เอา อย่างต่อพี่น้องเนาะ มาหาหอยมาก จักบาทลูกนี่ตัวนี้
หมื่นสามพัน
เท่าไหร่ก่อน
หมื่นสามพัน
โอ้หนึ่งหมื่นสามพันของหอยลบพี่น้องจากคำเขื่อนแก้ว ของหอยต่อจากคำเขื่อนแก้วเพิ่นแม่สาว แม่สาวหน่อยต้นโตดีเลี่ยมโตดีเลี่ยมโตจัดหนึ่งหมื่นสามพันพี่น้องโครงสร้างดีงัวตัวนี้เป็นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเบิ่งแข้งขาหน้าตาเครื่องเพิ่นอันนี้ของหอยต่อหอยมากเพิ่น เอ้า ตัวนี้เป็นยังไงลูกบานตัวนี้สิบสามแล้วตัวนี้
หมื่นแปดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนั้นล่ะ
หกพันเก้าครับ
ฮะ
หกพันเก้า
อีหยังก่อ
หกพันเก้าร้อย
โอ้ยพี่น้อง งัวหกพันตะเขามันก็ได้ละตัวหกพันเก้าร้อยพี่น้องอันนี้หมื่น
แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าร้อยแม่โค้งสางใหญ่ๆพี่น้องแม่โค้งสางเป็นเป็นตีเป็นสายเนื้อซื่อๆพี่น้องเนาะขายเป็นราคาเนื้อเนาะตัวนี้สิบแปดห้าร้อยตัวนี้สิบสามเป็นงัวเลี้ยงนะพี่น้องตัวนี้เป็นวัวเลี้ยงตัวนี้หกเก้าโอ้ยมาเบิ่งโอ้โทษ มาเบิ่งงัวหกเก้าพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกัน
บ่เขาบ่ประกัน
หกพันนี่พี่น้องหกพันเก้าร้อยได้งัวนี่แต่เขามันก็ได้เบิ่งเขางามงาม ขอมาได้บ่หอยมาก <laughs> หกเก้าพี่น้องย้ำอีกเทื่อหนึ่ง บ่แม่นหอยต่อเว้าผิดบ่ หกเก้าอีหลีบ่นี่
สิบเก้าร้อยครับ
ปาดพี่น้องงัวหกสิบเก้าร้อยหอยต่อขอมาตาใส่ <laughs> สิบสามสิบแปด หกเก้าพี่น้องสามตัวต่อเลยเนาะต่อเลยของหอยมากแม่สาวเท่าไหร่
คู่นี้ครับ
โอ้ครูนี่
ครับพันหนึ่งครับผมสาม
สามสามหมื่นหนึ่งพันเด้อพี่น้องเป็นครูเด้อพี่น้องสีนวลสีแดงของหอยมากเพิ่นแม่สาวทั้งสองนี่พี่น้องแม่
ครับร้อยเลี่ยงครับ
งัวเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเบิ่งหลังซะก่อนเดี๋ยวจึงไปเบิ่งทายให้เนาะพี่น้องเนาะ ห้าตัวเนาะของหอยมากเนาะ
ครับผมครับ
ห้าตัว นี่นี่ชุดนี้ของหอยมาก ขอเบอร์โทรหอยมาก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงก็มีงัวเอาไปต่อยอดสายเนื้อก็มีอันนี้ก็สายเนื้ออันนี้สายเลี้ยง โทรมาเบอร์นี้ได้เลยพี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
เอาโทรมาต่อรองเอากับเพิ่นได้ต่อรองได้ทุกตัวทุกคู่อันนี้คู่สามหมื่นหนึ่งหกเก้าพี่น้องสิบแปดห้าร้อยอยู่บ่ลูกห้าร้อยน้ำต้นอ่ะสิบสามเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายๆหอยมากมันมาครับผมมาแน่อยู่บ่ บ่ เอามาหาหอยลบบานหอยลบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สาวบ่นี่
ภาพแม่สาว
แม่สาว โอ้แม่สาวสามตัว
หมื่นสามหมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยมีสามสองราคาพอพี่น้องเอามาทบทวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยของหอยลบพี่น้องนี่เป็นสายเหนือได้พี่น้องเป็นสายเหนือแต่ว่าเป็นงัวสาวอยู่พี่น้องเนาะสาวใหญ่สาวแก่ตัวนั้นสิบสี่ห้าร้อยใหญ่ขึ้นมาโค้งสร้างดีตัวนี้สิบสามห้าร้อยแม่สาวคือกันพี่น้อง เลี้ยงได้เป็นสายเลี้ยงได้สายต่อยอดได้ได้ทุกสายสิบสามโอ้ใหญ่ดิพี่น้องสิบสามบ่ธรรมดาเด้ โอ้หมื่นสามพันพี่น้องว้าหัวใหญ่อยู่ตัวนี้พี่น้องเนาะ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยต่อด้วยห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยห้าร้อยทุกตัวสิบสามห้าร้อยสิบสี่ห้าร้อยสิบสามห้าร้อย ของหอยลบ มันคือใหญ่แท้สิบสามห้าร้อย คือหอยลบ ปาดตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โค้งสร้างเพิ่นบ่ธรรมดาเด้พี่น้องสิบสามห้าร้อยตัวบักใหญ่เนื้อหนังตนตัวดีเป็นตาเลี้ยงเป็นตาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ในห้องหอยลบเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยลบ ศูนย์แปดสอง สองเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าหอยลบจากคำเขื่อนแก้วเพิ่นได้งัวชุดมาพี่น้องโตถึกๆสิบสามห้าร้อยสิบสี่ห้าร้อย
ครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ริมทาง เดินทางยางของรถนะครับ
สิบสามห้าร้อยสามตัวพี่น้องต่อรองเอาเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้ทุกทางพี่น้องเนาะโดยเฉพาะตัวด้านซ้ายเลี้ยงได้เลยพี่น้องเนาะ
ที่อยู่ริมทางเดินรถจังไหนก็ขอความกรุณาเด้อครับเด้อ ขยับออกเพราะให้รถได้
มันหมานหอยลบขอบคุณหลายๆครับผม
เดินเข้าไปทางในได้สะดวกเลยนะครับ
อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรถกำลังเข้ามากหลายพี่น้องเนาะ
เว้นช่องให้รถได้จักหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเป็นช่วงจากทางกันไปนะครับ
รถกำลังเข้ามากหลายหลายพี่น้องเนาะเอาเบิ่ง กำลังเข้ามากำลังเข้ามาพี่น้องเนาะ
ทั้งเข่าทั้งเข่า ถนนภายในสนาม แต่ว่ามื้อนี้ห้ามจมว่ามันจืดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนจมหาแต่ฝน
อืม
มันตกมาให้แล้วชุ่มฉ่ำกันไปนะครับ
อ่ะ รถติดพี่น้องรถติดทางพี่รถติดรถติดอ่ะ
แต่ว่า ค่อยๆยางค่อยๆยองมันจะเมิน
ได้ควายมาอยู่บ่ ย่างอยู่บ่โอ้ย่างอยู่ควายย่างอยู่สันเพิ่นว่าอ่ะมาทางพี่พี่น้องเนาะมาเบิ่งทางพี่มาเบิ่งบรรยากาศอุ้ย ขายไปตัวใดตันตัน
ขายไปสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันเด้พี่น้องตันตันเด้พี่น้องเนาะลูกมันย่างแม่บ่
ยังแม่มัน
แม่ย่างเท่าใดบัดนี้
ยังสองหมื่นสามหมื่น
สองหมื่นสามคือกันพี่น้องโตบักใหญ่นี่สองหมื่นสามนั่นลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกเพิ่นคือสิเป็นสายบีบเนาะสายบีบหรือสายอ่ากัดไปจังสายบีบเนาะสายกัดอันนั้น ออกมาทางนั้นแต่ว่าแม่เพิ่นบามันใหญ่ล่ะพี่น้องน้องงัวไทยใหญ่เฮาบักใหญ่เหลืออยู่สองสามคือกันเพิ่นว่า สองสามแม่บักใหญ่พี่น้องพูดน่ะให้ลูกดีให้ลูกงามเพราะว่าแม่เพิ่นโครงสร้างที่ดีแม่บักใหญ่สองสามพูดน่ะใหญ่อีหลีเพิ่น สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
หนึ่งสามสี่เจ็ด
หนึ่งสามสี่เจ็ดแม่บักใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์จากปลาติวในลูกเพิ่นพี่น้องแม่ลูกบักใหญ่ล่ะแม่เพิ่นพร้อมยักแล้วพร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะสองสามเพิ่นเปิดไว้เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ตัวเอกกับตัว
สวัสดีครับห้อยนายได้เจอได้มามื้อนี้เฮา
แม่แม่ลูกมา
แม่ลูกลูกผู้
ลูกผู้
ลูกตันตันครับเนาะโอ้ลูกตันลูกงามครับพี่น้องอ่าลูกเพิ่นพี่น้องแม่ลูกลูกผู้เปิดจังไดห้อยนาย
ครับ สองห้า
สองหมื่นห้าพันได้พี่น้องสองตัวสองหมื่นห้าได้พี่น้องพูดอ่ะเบิ่งลูกไส้เพิ่น ลูกไส้ตันตันพี่น้องลูกไส้นี่ แยกตะลูกกับพ่อแห้งแหละพี่น้องเนาะแต่แยกตะลูกล่ะแม่ลูกลูกผู้สองหมื่นห้าพัน ลูกประมาณลูกสองเนาะห้อยนายเนาะ
ครับ
ประมาณลูกสองนะแม่นี่พี่น้องเนาะให้ลูกดีดีเบิ่งการใจลูกขันจะได้งัวไปเลี้ยงให้เบิ่งลูกมันพี่น้องเนาะว่าใจลูกดีบ่ให้นมลูกดีบ่เบิ่งเอาตัวนี้พี่น้อง อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนายขออนุญาต
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ห้าสองหกสอง
ห้าสองหกสองหอยนายค่ะได้ใหญ่เพิ่นใดมาโคมนี่พี่น้องโคมนี่สองหมื่นห้าพันแม่ลูกลูกผู้ของเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อหอยนายเด้อมันหมาน
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหลังนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางหลังเพิ่นหัวหอยนายเด้อพี่น้องตัวนี้อ่านี่ลูกชายเพิ่นสองหมื่นห้าพันในของหอยนายลูกชายตันตันเพิ่นพี่น้องนี่นี่แม่เพิ่นแม่อยากโค้งแน่แต่ว่าเพิ่นเปิดใส่กันเป็นสองหาลูกชายงามแล้วของเพิ่นพี่น้องเนาะการจ่ายลูกอ่ะ ลูกสองประมาณแม่เพิ่นลูกสองพี่น้องเนาะ นี่ลูกชายเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอาคันอยากได้งัวไปเลี้ยงต่อรองเพิ่นเอาเนาะ อ่านี่เบิ่งเอาพี่น้องเนาะ เบิ่งคนมาซื้อหลายหลายพี่น้องเนาะหลายคึกคักแต่ว่าขี้ตมหลาย ขี้ตมมันหลายพี่น้องเนาะขี้ตมมันหลาย ย่างต่อพี่น้องเนาะ สวัสดีครับมื้อนี้ได้มา
นี่จะของห้างครับพ่อ
ของอันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้บ่ครับบ่พอหมื่นครับ
ห้วย พี่น้องงัวแม่บักใหญ่เท่าไหร่
เก้าพันพอ
เก้าพันซื่อๆ
ต่อได้อีกนะ
ต่อรองได้อีกตัวนี้เป็นแม่สาว เปิดจังไหน
ที่นี่เศร้าสามครับ
สองหมื่นสามพันแม่บักใหญ่เด้อพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่สีแดงต้นโตยาวๆพี่น้องเนาะแม่สาวท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องเนาะสองหมื่นสามพันกับเก้าพันพี่น้องหัวตัวบักใหญ่เก้าพันนี่เบิ่งแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะแม่สาวเด้อพี่น้องเนาะแม่สาวน่าจะเป็นผสมมาแล้วหรือพอผสมเดี๋ยวผมสิถามเบิ่งยาวเด้อพี่น้องต้นโตยาวๆอ่ะสองหมื่นสามพันยาวอ่านล่ะเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นตีได้หลายสายเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเป็นสายเนื้อก็ได้สายเลี้ยงก็ได้เพิ่นว่าเนาะโดยประมาณอันนั้นเก้าพันพี่น้องเป็นงัวห้างเป็นงัว เป็นงัวปลดระว่างแล้วพี่น้องตัวนี้เบิ่งเขาเบิ่งพี่น้องตัวใหญ่ได้บ่ตัวหน่อยเดี๋ยวเอาไปสั่งเนื้อสั่งหนังเก้าพันนี่บ่มีขาดทุนเพิ่นว่าเนาะเบิ่งต้นตัวเอา
ไปได้ครับไปเอา
ตอนนี้ก็บ่ขาดทุนเพิ่นว่าโอเคเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สี่แปดศูนย์สี่
สี่แปดศูนย์สี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องผู้ใดงัวเก้าพันซื่อๆได้พี่น้องตัวนี้อุ้ยแม่บักใหญ่เก้าพันว่าซั่นงัวบ่พอหมื่นตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะอ่ามันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอู้สองตัวเพิ่นพี่น้องเป็นตอนซ่อน อ่ะ <laughs> ขี้ตมหลายเด้อพี่น้องขี้ตมหลายหลาย มื้อนี้ขี้ตมหลายมาเล่นตมน้ำกันเพิ่นว่า อ่ะ เปิดจักบาทของเฮาครับ
ผมห้องสองหมื่นแปดครับผม
สองหมื่นแปดพันแม่บักใหญ
สองหมื่นแปดพัน
่พี่น้องใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
มันให้สองหมื่นเจ็ด
ต้นโตเพิ่น โอ้ใครสิได้กันล่ะเพิ่นว่าบ่ทันได้กันอยู่
ครับบอบอบอครับ
ให้ได้สองแปดซะก่อนเพิ่นจะสิขายเพิ่นว่า <laughs> แม่บักใหญ่เด้อพี่น้องต้นโตดีดีหนาตึดเลยพี่น้องตัวนี้เนาะแม่แยกลูกมาเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าบ่ทันท้องดอกเนาะเพิ่น
ป่านนี้ยังไม่ได้ขายอยู่
โอ้ยังบ่ทันได้ขายอยู่มันสิได้ขายอยู่มันโตใหญ่เวียดบ่มาให้ เวียดมาให้พี่น้องสองแปดโตบักใหญ่พี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดหนึ่งครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกเจ็ดครับ
เก้าหกเจ็ด
หนึ่งสามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองแม่บักใหญ่พี่น้องเนาะ
พ่อเจริญ
พ่อเจริญจาก
คำเกิดแก้วครับ
คามเขื่อนแจ้วเฮาพี่น้องพ่อเจริญคามเขื่อนแจ้วแม่ใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาพูดอ่ะสองแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องอุ้ยพี่น้องหัวใหญ่เพิ่น
ครับ
สองหมื่นแปดพัน สูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกพี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะ สองหมื่นแปดพัน ผู้ใดสนใจอยากไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้เด้พี่น้องนี่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลย ต้นโตดีแข้งขาดี อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะ บ้านสว่างใช่ไหมงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง
ครับถนนมาได้สนามนะครับเด้อขอบทางเด้อ
ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ
จังไดขยับไปแน่เด้อครับ